สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BikeVibe ช่องสำหรับสายสองล้อที่รักความเร็วและความคลาสสิกกับการอัปเดตข่าวสารวงการมอเตอร์ไซค์ทั้งในและต่างประเทศสำหรับใครที่ชื่นชอบรถใหม่รถแต่งหรือรถในตำนานห้ามพลาดกดติดตามช่อง BikeVibe ไว้เลยนะครับวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับตำนานสองล้อรุ่นเล็กขวัญใจคนไทยที่กลับมาอีกครั้งกับโฉมใหม่ล่าสุด Honda Super Cub สองพันยี่สิบห้า ที่ต้องบอกเลยว่ายังคงความคลาสสิกไว้อย่างครบถ้วน แต่เพิ่มเติมด้วยเทคโนโลยีและดีไซน์ที่ทันสมัยมากขึ้นพร้อมเปิดราคาขายในไทยให้ทุกคนได้ทราบกันด้วยครับสำหรับ Honda Super Cub สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นรถครอบครัวระดับตำนานของ Honda ที่อยู่คู่กับคนไทยมาหลายสิบปี ด้วยดีไซน์สุดคลาสสิกที่ยังคงเอกลักษณ์ไฟหน้าทรงกลม เบาะนั่งแยก สอง ตอน และตัวถังทรงกระบอกมนๆแต่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ทาง Honda ได้ปรับดีไซน์ให้มีความทันสมัยมากขึ้นแต่ไม่ทิ้งกลิ่นอายดั้งเดิมวัสดุและการประกอบนี้ยกขึ้นงานสีตัวถังมีให้เลือกมากถึง ห้า เฉดสีทั้งสีแดงสีขาวสีฟ้าสีเขียวและสีเหลืองซึ่งทั้งหมดเป็นสีแบบทูโทนที่ดูน่ารักสดใส สไตล์วินเทจเหมาะกับสายคาเฟ่และคนรักรถแนวเรโทรมากๆในส่วนของขุมพลัง Honda Super Cub สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า ซีซี สี่ จังหวะแบบ Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยอากาศจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ให้กำลังสูงสุด แปดจุดแปด แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด เก้าจุดสี่ นิวตันเมตรที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีถือว่าขี่สนุกในเมืองคล่องตัวและประหยัดน้ำมันสุดๆ โดยทาง Honda เคลมไว้ว่าประหยัดได้สูงสุดถึง หกสิบห้า กิโลเมตร ลิตรเลยทีเดียวถังน้ำมันจุ สี่จุดสอง ลิตรขี่ไปทำงานหรือออกทริประยะสั้นๆได้สบายๆระบบเกียร์ยังคงเป็นแบบสี่ระดับไม่มีคลัตช์มือขี่ง่ายเหมาะกับมือใหม่หรือสาวๆที่อยากได้รถใช้งานในชีวิตประจำวันหรือแต่งขี่เล่นก็เหมาะมากช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คอัพแบบเทเลสโคปิกด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่แบบสปริงโอเวอร์โอยขี่นุ่มนวลซับแรงกระแทกได้ดีเหมาะกับถนนในเมืองหรือทางต่างจังหวัดที่ไม่ขรุขระเกินไประบบเบรกด้านหน้าและหลังเป็นดรัมเบรกทั้งคู่แต่ด้วยน้ำหนักตัวรถเพียง หนึ่งร้อย กิโลกรัมทำให้เบรกอยู่สบายๆไม่อันตรายส่วนล้อเป็นล้อซี่ลวดขนาด สิบเจ็ด นิ้วใส่ยางขนาด เจ็ดสิบ เก้าสิบถึงสิบเจ็ด ด้านหน้าและ แปดสิบ เก้าสิบถึงสิบเจ็ด ด้านหลังยางทนทานเกาะถนนดีขี่ลุยน้ำหรือพื้นเปียกได้ไม่ลื่นอุปกรณ์มาตรวัดเป็นแบบอนาล็อกผสมดิจิทัลหน้าจอหลักเป็นวงกลมแสดงความเร็วและมีจอ แอล ซี ดี ขนาดเล็กบอกระยะทางและปริมาณน้ำมันพร้อมไฟบอกสถานะต่างๆครบไฟหน้าเลดทรงกลมเอกลักษณ์เดิมๆแต่สว่างกว่าเดิมไฟเลี้ยวเป็นทรงเม็ดกลมแยกซ้ายขวาเบาะนั่งแยกสองตอนนั่งสบายขี่สองคนได้สบายสบายไม่อึดอัดมีที่เก็บของใต้เบาะเล็กๆสำหรับใส่ของจุกจิกเช่นกระเป๋าสตางค์หรือโทรศัพท์ได้ดี Honda ยังออกแบบตัวรถให้ปรับแต่งง่าย อุปกรณ์แต่งเพียบไม่ว่าจะเป็นตะแกรงท้าย ชุดครอบโซ่ กระจกปลายแฮนด์หรือบังโคลนหน้าแต่งตามใจชอบได้เลยมีระบบสตาร์ทมือและสตาร์ทเท้าทั้งสองระบบ สะดวกเวลาขี่ในเมืองหรือถ้าแบตอ่อนก็สตาร์ทเท้าได้เลยทันทีสำหรับราคาของ Honda Super Cub สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวในประเทศไทยที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ราคานี้ถือว่าน่าคบหาเหมือนเดิม เหมาะมากๆกับนักเรียนนักศึกษาหรือคนทำงานที่อยากได้รถเล็กๆ ประหยัดน้ำมันและแต่งได้ตามใจชอบส่วนราคาชุดแต่งแยกต่างหากก็มีตั้งแต่ ห้าร้อย บาทไปจนถึงหลักพันบาทแล้วแต่แบบและวัสดุใครที่ชอบรถแนวเรโทรวินเทจขี่ง่ายใช้งานในชีวิตประจำวันและซ่อมบำรุงง่ายๆ คันนี้ตอบโจทย์มากๆ อีกทั้งยังเป็นรถที่ราคาไม่ตกสามารถเก็บสะสมหรือซื้อขี่เล่นแล้วปล่อยขายต่อในราคาดีๆได้เลยจุดเด่นอีกอย่างคืออะไหล่หาง่าย ซ่อมง่ายช่างซ่อมทั่วไปก็ทำได้ไม่ต้องเข้าศูนย์ให้เปลืองเงินทุกครั้ง รวมถึงเรื่องประหยัดน้ำมันที่ค่ายเคลมว่า หกสิบห้า กิโลเมตร ลิตรใครที่เน้นใช้งานขี่ไปเรียนขี่ไปทำงานหรือขี่ในเมืองคันนี้ประหยัดเงินค่าน้ำมันสุดๆ ใครที่สนใจ Honda Super Cub สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้วางขายแล้วที่ศูนย์ Honda Wing Center ทั่วประเทศหรือจะสั่งจองออนไลน์ผ่านเว็บ Honda ก็ได้เช่นกัน โปรโมชั่นตอนนี้ก็มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือน หรือดาวเริ่มต้นเพียง สามพัน บาทเท่านั้นอย่ารอช้ารีบไปจับจองกันได้เลยสำหรับใครที่อยากแต่งเพิ่มตอนนี้มีชุดแต่งแท้จาก Honda Cup House ให้เลือกหลากหลาย ทั้งกระจกปลายแฮนด์ตะแกรงหน้าตะแกรงท้ายปลอกแฮนด์ลายวินเทจและชุดสติกเกอร์แต่งพิเศษเพิ่มความเท่ได้ตามสไตล์สายคาเฟ่หรือสายเรโทรปิดท้ายคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ หรือรถในตำนานแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BikeVibe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ